ล่าก็กินได้ไปว่ากินบ่ได้
เออมันจะหน่อย
กินแล้วเป็นหยังบ่ฮู้
กุ้งเต้น เต้นจริง ๆ กับตำบักหุ่งกุ้งเต้นจังซี่
กุ้งย่างเพราะว่า มันเอามาลวก
ช่อง SUWAN พากินพาเที่ยวนั่นบ่
นี่ อ่านี่
ยินปะ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็
มันมันมันเอามาลวก
สิกินส้มตำ
ก็มาเจีย
กับกุ้งเต้น
มีผู้ติดตามกี่คนแล้วครับ SUWAN พากินพาเที่ยว
อืม
น้อยนรสิงห์มีผู้ติดตามตั้งสามคน
อ่าปลาดุก
ได้สามเคนะสามคนไม่สามเคนะสามคน
กุ๊กสามคนไม่ใช่กุ๊กสามที
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างทาเกลือ
ปิ้งปลาดุก
กินได้ปะเนาะ
เกลือชั้นหนึ่ง
กินได้ไหมเนาะ
เขาบอกว่า
กลัวจะกินไม่ได้เลย
หัวหัวเชื้อ หัวเชื้อ
หมดแดงเทลงสดสด
อืมเอาเนี่ยเป็นก้อยนะมัน
เดี๋ยวมาเปรี้ยวไปเลย
ก็ได้
เออชิมขึ้นบนเลยโค้งใหม่
ต้มมาจากสมุทรสงครามเลยใช่ไหม
ดอกเกลือเนี่ยยิ่งเข้มกว่านี้อีก
ฮะเกลือมันนี่เกลือเนี่ย
อันนี้นี่แค่หัวเกลือเฉยๆนะดอกเกลือหนักกว่านี้อีก
เออสมุทรสาคร นี่นี่นี่มาจากนี่เลยนี่
นี่ครับ
นี่
มาจากตลาดโลเกลือโดยตรง
หอจกนรสิงห์
นรสิงห์ชัดเลย
อ่า
อืมโอ้มีมีมีย่างผ่านทั้งกะทิด้วยเหรอ ไม่ครับไปไหน
ต้มปลาหมอ
อย่างข้ามโลดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาแล้วก็สู้
อ๋อนี่ละต้ม
เจ้าคือมาเก็บผักซี่กินขึ้นมาสิ
เอา
นั่นดิ
เอาไอ้พีถ้าไปเก็บผักติ๋วบ่แม่นบ่
มีอยู่เด้ผักเตียวใส่อยู่
นั่นเนี่ยพักซี่กินแหมอยู่ทางหลังนั่นน่ะ
เอากะเพราน้ำนี่
เก็บมาอยู่
จะใส่แล้ว
มันจะใส่ไรผักบักชีไม่ต้องใส่
บีมันน่ะแหละ
ดี
บ่ปาด
บ่แข็ง
มัน
ออกบ่
ไหม
เดี๋ยว
ปลาดิว่า
คือบ่ปาดออก
ว่าบ้าดิเขาต้มโค้งเขาต้มปลาไหม
เอาว่าบ่ปาดเนาะ
เนี่ยต้มปลาต้ม
โอ้ยกับบ่เอาพานท้องมันออกแม่เนาะ
เออ โอ้
บีมันจังบ่แตกใส่เนาะเงือดไหลาย
นี่กูจะชิม โอ้โห สุดยอดเลย
โอ้ยผมอำลำแหละ
โอ้ยมันบ่
สุดยอดเลยไปเข็ง
ถ้าลามั่วแหงขมจะยังกิน
มีเลย
เออ
มันสิคมมันจะใส่กันละ
ผมบีมีเป็น
ซีมเบิ่งขมบ่
โอ้ขมนะ
ขมบ่ลูก
บ่ผมบ่
ขมน้อยหนึ่งแต่ว่า
แต่จะขมน้อยหนึงอยู่เพราะว่ารู้สึก
อืมขมน้อยหนึ่ง
มันจะมีนิดๆอยู่ดอกโอ้บีมันแตก
ว่าออกขมน้อยหนึง
จังสี่ล่ะเขาเอิ้นต้มปลา
เออโอ้ต้มอยู่ในเงี้ยนี่ละ
อืม ถูกถูก
ต้มปลาเ
เออ
ปลานี่แหละบ้านปลา
คยไปเคยไปเคยไปปลาบ่ไปเที่ยวปลาไปหาจิกกระปอม
อืมอืมเอาถูกถูก
เอาใบบักเขียบใส่ นี่เข้ามาหาปลา
มันไปเขียบไปมันไปเขียบว่ากัน
ดูดิปลาหมอไซส์เนี้ยเป็นไงอ่ะ
เอาเอาเอาหาเดี๋ยว
เอาโชว์หน่อยนี่โชว์ให้พี่น้องดูหน่อยนี่นะ
ร้อน
แฟนคลับอ่ะ เอาอีกจังน้อยเนี้ยให้มันเหลืองๆเนี่ยครับ
มันก็เหลืองดอกทำยังไงให้ตายก็ไม่เหลือง
อืม
เอาเลยทำไมอ่ะ
อืม
เพราะว่ามัน
มันมัน
มันสีใหม่ไปเลยบ่
มันเยอะ
อืมมันมัน
ปลามันบ่เหลืองหรอก
น้ำมันหยดลงใส่ไฟลุก
มันมัน
สุดยอด
ให้จะได้กับบ่เหลือง
ต้องใส่มะขามด้วยจะได้เปรี้ยวหนักกว่านี้
นี่มันสุกกว่านี้สุกแดงฮะ
อืม
สุกแล้วอันนี้สุกแค่แน่นอนล่ะเจ้าไปใส่กับไปใส่มันไฟมันลุก
กุ้งมา
กุ้งสดครับ
สองสองเวที
กุ้งสดกับส้มตำหาเขาเยอะ
ร้านอาหารโฮมสแบกเอ้ย
ผมยาง
โฮมย่าง
ข้างหน้องลาม
อืมข้างหนองราม
ผมย่างขางน้องลาม
อืมโฮมย่างข้างล่าง เปิดว่าหันเป็นทางการแต่ว่าแขกไปจองด้วยครับ
บ่ได้จองมาบ่ได้
บ่ทันได้เปิด
เออบ่ได้จองมาบ่ได้
เด้อติ บ่ทันได้เปิดแต่จองต้องจองก่อนติ
พวกจองก้อนกดกู
วันนี้ได้เบรกไว้คณะหนึ่งบ่ให้มา
สองคณะคน
อืม
นี่ปูว่าสิมาลูกตื้นสวยสิต้นสันแทะมาเลยเด้นั่น
บอกแล้วบ่ให้มา
ลูกข่อยตื้นสวย
อ้าว
ทั้งบักป้อมอีกชนะอีก โอ้ย จะเพิ่มมาช่วงนี้เด้อว่ากูอยากอยู่วะ
โฮม
เอาลวดเราขาววันมูเจ้า
โฮมย่างคาเฟ่
ยังบ่
มองนี่จวด
นะ
ทันได้
เบียร์พ่อเย็นๆ
ผมย่างขางน้องลาม
อืม
แค่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองเด้เนี่ย
หึ
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ่มีหม้องจอดรถ
ก็ถึงบอกว่าเอ่อเดี๋ยวลง YouTube ไปนี่ตอนน้อยมันต้องเฝ้าเฮ็ด
เบิ้งรถนะ มาสามคนหนึ่งรถเต็มแล้ว
อืม
เบิ่งรถไปกับฮู้
ดูที่ดูที่จอดรถเต็มเลย
มา มามาสองคน
มีแต่รถจากของ
รถจอดเต็มหน้าบ้านเลย
แต่บอกไว้แล้วโอ๊ยไปสิขอบ่ายมันสิไปใส่หลาย
รถเต็มรถเต็มลานจอดเลย ไม่มีแขกหรอกมีแต่รถเจ้าของ
นี่ปลาหมอเผาเกลือ ย่างเกลือ
ปลาดุกมันมัน
ปลาหมอย่างไฟแต่ใส่เกลือ
อืมสุดยอด
กำลังไข่
มันต้องตักเป็นตัวไปแบบไอ้ที่แล้วตักไปอ่ะ
ก็
หมอชุมพร
เอา
หมอชุมพรครับ
แต่มาอยู่แต่มาต้มอยู่ร้อยเอ็ดใช่ไหม
ว่าหยัง
ใช่ต้มอยู่ละเอียด
อืม
นี่เขาเรียกต้มโค้ง
ว่าหยังก่อน
เออเออเออมันเออพอเห็นอ่า
เขาเรียกต้มโค้งครับ ต้มต้มป่าบ้านอีต้มพื้นบ้านอีสาน
แฟนครับบอกโอ้จักจูเขาอีหยังกัน
เออ
ใส่มดแดง แต่ก็ใส่หม้อด้วยแหละ
ตามไปเรื่องเนี่ยมันเป็นธรรมชาติดี
เออ แต่เป็นปลาหมอชุมพร
ใช่
อ๋อ
อีสานเรียกปลาเข็ง
ปลาเชงชุมพร
พันธุ์ชุมพร หมอพันธุ์นี้ก็พัฒนาที่ชุมพรเขาเลยตั้งชื่อชุมพร
บ้านเฮามีแต่รุ่นนี้เลยบ้านใส่เป็นหน่อยนี่มื้อนั้นใส่เบ็ดบู๊ตะคอบ่ว่าบัดไปยังแมงโอ้ย
ปลาหมอธรรมชาติเนี่ยมัน
ปลาดุกก็รุ่นบิ๊กอุย
อืม มันมันกลายพันธุ์ใจกันไปเหมือนเห็นแต่เบียร์ว่างั้นเถอะเอาเบียร์เสียงมา
อืมเออเจ๋ว
ย่านคลิปดูก็ดี โอ้ย มันยังไงก็
เขาเขาเห็นแจกบ่
ธรรมชาติดิ
เขาเห็นแจกบ่ก็สิบาไม่ให้มันกินแจกก็ตำบักคุ้งมันเลย
บ่บ่แม่นบ่หยังดอกไอ้บ่อยากทายนะจังซี่ก็มีอยู่แต่ก็บ่อยากบ่อยากโชว์ปานใด
นี่
จังสี่มีเป็นลังนะครับ
อุ้ยพอแล้ว
นี่
เป็นลัง
ลูกกินเยอะ
ไม่เนี่ย
เดี๋ยวมันอ้วก
กินแดกกันเป็นลังๆอะขวดกองเก้งกันเนี่ยธรรมดาหรอก
เออเป็นลังๆนะครับ
ไม่ใช่กินแล้วมันแดกแล้วแบบ
ไม่
มันแบกเลยอะถ้าแตกเลยอะ
เนี่ย เนื้อปลาดุกห่อใบผักกาดหิน
กินกันจนขวดเป็นลังๆอย่างเงี้ย
เออ
น้ำแข็งอยู่ตรงนู้น
เนี่ยเนี่ยเขาห่อใบผักกาดเนี่ย
นู้นถังนู้นถังแดง
กินจนปีใหม่ร้านค้าเขาให้ของขวัญได้มาขวดลิตรอะเอา
เนื้อเนื้อ เนื้อปลาดุกห่อผักกาด แล้วก็ตักส้ม
ไอ้ผ้าให้ขวดลิตรเพื่อเฉยแล้ว
ตักตักส้มตำ
ของขวัญปีใหม่ได้เอาไปลิตรหนึ่งมากันว่ามึงจะถือวะ
ตักตำตัก
โอ้
กินหลายอะไรกิน
ตำหงใส่ มันก็คล้าย
เดี๋ยวเราลิตรหนึงแล้วครับ
คล้ายๆกินเมี่ยงแหละคล้ายๆกินเมี่ยง
ซื้อของดูหลาย
วันนี้วันนี้กิน กินทั้งสิง
ห่อดีๆแล้วก็ม้วนแล้วก็เข้าปาก
กินทั้งขาวเลยครับวันนี้
ผมกินหมดอะ
กินทั้งสิง
ถึงไหม
ผักกาดหิน
ทั้งขาว
มีมี
บ่นี่ผักกาดหินบ่นี่
แงนครับ
เฮียนอยู่ครับ
ประกาศยักษ์หินเลยแหละ
อืม
ส่วนอยู่ในทาง
อืม
เดี๋ยวใส่กระถางไว้ปลูกไว้ที่บ้านกินได้ทั้งปี
อืม สุดยอด
เนี่ยเด็ดเด็ด
อาหารอีสาน
เด็ดใบกินได้ทั้งปี
อยู่นี่บ่บ่บ่ยานโควิดเนาะนี่เฮา
บ่
เอามือโลด
อุ
อื้
ยโควิดอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
ม
อ่อนจะตายด้วย
เออให้มันมาโหลดเปียงโควิด
ตั้งแต่ไปยืนตากแดดหัน
มึงฟ้าแดดมาได้มึงมาโหลดนี่
ตายแล้ว
ตรงนี้เขาบอกว่าปลอดปลอดปลอดโควิด
ปอดครับปอดปอดปอดโรคอะครับ
แต่อัน
ทุกชนิดอะ
แต่ละขาวก็สิตายบ่แห้ง
ไม่ปอดแต่ แต่เหล้าแหละโรคอะปอด
บุหรี่ก็ไม่
เหล้าไม่ปอดนะ
บุหรี่ก็ไม่ปลอดเหล้าก็ไม่ปลอด
ไม่ปอดบุหรี่ก็ไม่ปอดเนี่ยยาสูบไม่ปอด
เดี๋ยวลองมึงเนี่ย
ยาสูบเป็นยานะจะบอกให้
เอา
อืมหิน
มา
กินหลายเถอะลูกเดี๋ยวมันจะอ้วก
ยาสูบมันเป็นยานะอย่าอย่าไปกล่าวหาบุหรี่นะคนมันเรียกบุหรี่เฉยนะจริง ๆ ผู้เฒ่าเขาเรียกยาสูบ ก็คือยาน่ะ มันถึงจะเอามาสูบไง
ตะกี้
มันต้องดีสิยาเนี่ย
ตะกี้
ไม่งั้นเขาจะเรียกยาทำไม
ห้วยเก็บทองเอาต้มนั้นเอาฝนเนี่ย
เขาไม่เรียกอะไรอ่ะ
กินเศร้าพุ่นเด้อ
เหล้าสูบหรือเรียกอะไร ไม่ไม้สูบทำไมเขาเรียกยาสูบ มันต้องเป็นยาสิใช่ไหมอืมย่างหน่อยๆก็เฮ็ดให้เขาระบายท้องได้อ่ะ
เขากั้นน้ำค่ำ มันจะอ้วกแตกแน่ๆเลยมีเค็มหรือเปล่าลูก
โอ้กินเมียงได้ตัวนี้เอาน้ำจิ้มหวานบ่
บ่
ใส่บักฮุงได้บ่บัดนี้
นี่เอา
ไม่ได้กินข้าวกับปลา
ตำหุงใส่
อืม
ดูอร่อยมาก
บ่กินแล้วเจ้าก็ ลงคลิปมันไหม
แล้ว
เร็ว
แล้ว
กินเหนียวกับปลาดู
ยังไงบอมลุงหน่อยครับมันก็พอกับหมูลุงเพิ่นไปกลางม่องเอาเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้ นั่นบอมลูกมึงเห็นแล้ว
เมียงไปรู้กันดิ
เมี่ยง
ข้าวหน่อย
เมี่ยงเมี่ยงร้อยเอ็ด
เมี่ยงปลาดุก
เมี่ยงปลาดุก
ตกเอาตกเอาหลายมัน
ใส่หลายบ่ได้
มันได้แต่ปลาดุกเว้ย
เดี๋ยว
บ่อยากปลาดุกอยากปลาเข็ง
ห่อเขาบัน
กินกินครั้งแรกคือกันเด้อนี่ไหมเขาจะว่ากินเมียงปลาดุกนี่เอา
เออ เออ
อุ้ยกินมีกินรวด
ห่อเขา
กินครั้งแรก
เออห่อเขาหมมบิดบีบดีบ่ไม่ไง
โอ้ยคือคำใหญ่เห็นเนาะบัด
ทำใหญ่ตัวเองเสีย
พอดีเออ
เมียงปลาเนี่ย
อร่อยจริง
เอาเอาผักมาจากร้านเนี่ย
ๆ ยอด
ว่าร้านเขากินอยู่เขาเอาไป อื
เมียงตำเมียงบักฮวง
ว่าเจ้าเนี่ยเอามือไป
โอ้โห
เอานี่
ใส่มัน
ปิ้งย่างปลาหมอ
อืมอืมเอาเจ้าฝ่าเอาลงเอาแก
มันหอน เอาหันก่อน
เอาแต่ถาดไปหันไหลแกมาเอา
นี่
อ่า
ย่างปลาหม
เรียกกันมาละ
อย่างปลาตะเพียน
พุ่นปลาตะเพียนเอาไปพุ่น
เออปลาตะเพียนกับนี้ละไปพุ่นว่าได้
ตัวใหญ่เบ้อเลยเลย
เดี๋ยวหาอัน
มึงแบ่งเอาเด้อปลาตะเพียนมีตัวเดียว
ไปป้อน ป้อนร้านก็สิเวียนกรรมอีกปลาตะเพียนแห่งกลางหลาย
มันกลางอะไร
เอาดีเอาดีมาฮะนี่
ว่าแล้ว
ปลาตะเพียนกลางหลายคือสิตาย
อิหยัง
กลางหมด
อิหยังเด้อ
ปลาเนี่ย
นั่งลง
เอาไว้หันละไว้หันละ
เอาไว้หันแหละเดี๋ยวก็เที่ยจานออกอืมเดี๋ยวรถเปียงไง
เดี๋ยวนี้กูมันใส่กูจะขาบอกว่างเก่าอะว่ามึงเอ้ย
ไปขายหยังเขาเจะของเอา
มามาเอานี่ไหม นี่นะ
โน้มันเหนียว
มือไปเต็งมันเองอ่ะ
ตั้งกล้องอยู่นี่
อืม
ว่าสิหยิบกิน
เจะของมือไปเต็งมันเอง
คันตั้งกล้องสิบ่หยิบกินนะเพราะโต๊ะมันก็ขาดตำบักฮ
แต่แนวเลยมันเว้ย
ง
โอ้ย
ต้มปลาเข็ง ปิ้งปลาเข็ง
ว่าถ้าข่อยเอาขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเพียงไหนล่ะ
พอดีเลย
มันอยู่บ่พ่อกินน่ะ
ยังยังยังอยู่ในหมอยังอยู่
ย่างอยู่นี่กินให้มันอยี่สบเอาขึ้นมาหลายขึ้นมาหลาย
ย่านบ่อิ่มหามันแซ่บ
มาให้แล้วนะ
กุ้ง
ย่านบ่อิ่มแล้ว
เบิดแล้วบ่
ยัง
อิ่ม
อยู่ในตู้เย็นก็มีอีกเอามาละลายดิ
บ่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 
ถ้ากินมันนั้นจะเป็นเป่าได้ปะคะ
อีหยังคืออีหยังวะโอ้
ย่านบ่อิ่มเนาะก็
แมงละกำ
มันแซ่บขึ้นมานี่ผู้ละสองโตก็บ่อิ่มเด้อบอกให้
เป็นไง
ตาม
แซ่บ
โดนโดน
นั่งมากินมากินได้นะจะไม่ได้กินข้าว
แซ่บ
หึ
ไป
อ่ะ
อืมจับ
โดนโดนเป็นยังไง
นั่งมากินกันมากิน
น่าให้กินก็ได้มั้งเอาแมงตัวบักใหญ่เลยว่ะได้ให้กูรีหลายกินตัวบักใหญ่เลยเอา
เออเอาเลยนั่นแหละเจ้าของค่ายเออเจ้าของค่าย
กินแล้วเด้อบาทกินตัวบักใหญ่เลย
ยกเลยเออ
ย่างเลยยกมาซื่อ
ยกมาคือว่ากินเดี๋ยวก็เพี้ยเอาจังหวะซะแล้ว
เดี๋ยวกับเปียกไปทั้งคืนวันนี้
เออ
ยังไม่เห็นกินเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็เหี้ย
โอ้ยให้พี่น้องได้กินก็ดีใจแล้ว
เอ อ
กินก็ได้วะ
กินเนี้ยรู้ตนผู้อย่างเนี้ยเห็นใจผู้อย่างเนี้ยเออย่างเฝ้าย่างเขี้ยมไปกินดูสิอยากให้ผัวกินผัวก็ไปกินสัก
เอากินก็ได้กินก็ได้
เต็ม
เทีย
อืมอืมกินก็ได้
เอ้ย
เออ
นี่เอา
ก็สั่นตัว
อืม
เออนั่นโอ้ย
ๆทำอะไรครับ
บีบเล่นด้วยนะ
เฮ้ย
เขาตาเขา
โอ้ย
กระปูมะเขือเทศนะลูก
ตามมึงแม่งตามอีกเรื่อง
โอ้ย
บีบแตงนี้เนาะ
ล้างมือ
เดี๋ยวปู่จะเอาฝากใส่ถุงไปให้บีบเล่นอยู่ไปตามรถพ่อมึงอยู่ไหม
ล้างมือล้างมือ ล้างมือ ล้างมือ
บีบในรถเลยให้มันแตกในรถปุ้งปุ้งปุ้งไปเลยเนาะ
พอ พอ
กลับบ้านน่ะ
รถ
พอแล้ว
มึงถ้ามึงเอาไป ลุงมึงให้อ่ะ ถ้ามึงเปลี่ยนไม่รถเหรอไปพรุ่งนี้พ่อมึงเสียเงินสองพันนะ
ไม่ใช่ลุงนะปู่แล้ว
นั่นแหละ
ไม่ใช่ลุง
ล้างรถ
แล้วบีบแตกใส่รถพ่อ.
ปู่